นักสำรวจผี 3 คนเดินทางไปยังบ้านร้างที่มีชื่อเสียงว่าผีสิง แต่พอเข้าไปข้างใน กลับพบแต่ความผิดหวัง เฮ้ย ไม่มีผีเลยนะ พี่ต้อมบ่นขณะเดินส่องไฟฉาย อาจจะต้องรอกลางคืน น้องปลาแนะนำ ทันใดนั้นเสียงแปลกๆดังขึ้น ใครมาบ้านฉันเนี่ย ทั้งสามตื่นเต้นจนตัวสั่น มาแล้ว ผี ใช่แล้ว ฉันคือผีเจ้าของบ้านหลังนี้ เสียงดังอีกครั้ง ท่านผีครับ ขออนุญาตสำรวจบ้านได้ไหมครับ พี่แอมถามอย่างสุภาพ ได้สิ แต่ช่วยเก็บขยะด้วยนะ บ้านฉันรกมาก คนมาทิ้งขยะเยอะแยะ <sighs> เสียงผีฟังดูเศร้าใจ นักสำรวจทั้งสามมองหน้ากัน แล้วพร้อมใจหยิบถุงขยะออกมา ขอบคุณมากครับ เสียงผีดังขึ้นอย่างดีใจ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมาช่วยทำความสะอาดบ้านฉันให้ นับแต่นั้นมาบ้านผีสิงแห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่มีผีเป็นไกด์นำเที่ยวให้